แซมมี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะคะ พบกับแม่หญิงสุรินทร์ช้าง
เฮ้
วันนี้นะคะแม่หญิงก็มีผลไม้นะคะ มีกล้วยมาให้น้องเมตตานะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอบอกเลยนะคะ ขอบพระคุณ วันนี้นะคะ ขอบพระคุณพระอาจารย์เซมี่มากๆเลยนะคะ ที่เอาเสื้อมาให้แม่หญิงนะคะ สวยๆแบบนี้มาให้แม่หญิงใส่นะคะ เป็นรูปมหาเฮงแล้วก็พระอาจารย์เซมี่นะคะ ท่านเอามาให้แม่หญิงใส่เลย ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วแม่หญิงก็วันนี้ก็มีกล้วยนะคะ มาให้กับน้องเมตตาเช่นเดิมนะคะ ทุกคนป่ะวันนี้กล้วยหวานๆมาอีกแล้วดูนะ เรามาดูกันว่าน้องเมตตาจะกินหมดภายในกี่นาทีกันนะมาลุ้นกันเดี๋ยว มาลุ้นกันเดี๋ยว สวัสดีค่ะ นอนลงอ่ะนอนลงนอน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  ไม่ใช่ อันนี้ค่ะสวัสดี
อีกแล้ว
ไม่ใช่สวัสดีค่ะ ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่ อ่ะอันนี้สวัสดีค่ะอ่ะโอเค อ่ะสวัสดีรอบหนึ่งก่อนสวัสดีรอบหนึ่งก่อน โอ้ เบอร์สูง อ่ะ สูงเบอร์สูงอ่ะเบอร์สูงอ่ะ สูงแม่ปอนแม่ปอนอ่ะ สูงสูงสูง อ่ะน้องนอนลงนอนลงเออนอน นอนลงนอนลงอ่ะนอนลงนอนลงนอนลงเสื้อเปื้อน นอนลงเออนอนลง เออ ดีดีดีไม่เอาไม่เอาดีดี นิ่งๆก่อนเดี๋ยวเสื้อเปื้อนเสื้อเปื้อน
เปิดแล้วโอ้โหอาปากค้างเลยอ่ะ
อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ
โอ้
โอ้
เมตตาเอ้ย
อ่ะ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 เคี้ยวก่อนลูกเคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อนไหม
อู้ดูปาก
เคี้ยวก่อนไหมคะ
ฟันสิ
น้องเคี้ยวก่อนไหม น้องน่าจะเคี้ยวก่อนไหม น้องเคี้ยวก่อนดีกว่าไหมอุ้ยเสื้อเปื้อน
โอ้โห
เออจ้าอ้าปากอ่ะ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 
อืม
อ้าปากดีอ่ะ อ่ะ
นี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
กล้วยติดฟันหมดแล้ว
เออเออเอออ่ะอ่ะอ่ะ อันนี้มันสูงอันนี้มันสูงมันสูง น้องคือน้องชอบกินกล้วยมากๆเลยค่ะ แล้วก็กล้วยวันนี้ก็คือหวานๆฉ่ำๆเลยค่ะอ่ะปากอ่ะ
เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวจะดันอะไรขนาดนั้น
อู้ดูฟัน
ฟันเป็น
โอ้โห
สิ
แท่งเลยอ่ะ
ฟันเมื่อกี้เป็นสีดำแล้วแสดงว่าผุแล้วนะเนี่ย
ของดีจ้า
น้องดีใจมากนะคะ วันนี้ ได้กล้วยแบบว่าฉ่ำๆเหลืองๆหวานๆมาให้เขากินนะคะเขาอ้าปากอย่างเดียวเลย จับไม่ได้หรอก กล้วยหวานๆฉ่ำๆเหลืองๆมาให้กับน้องเมตตาอ้าปากเลยโอ้โห
เอ้ ย
ถูกใจน้องเมตตามากๆเลยค่ะ ทุกคน วันนี้กล้วยหวานไงแล้วน้องเมตตาก็ฟินไปเลยนะคะ ฟินมากๆเลยอ่ะ โอ้โห
โอ้ ระวังกินหัวพี่หญิงนะ
เดี๋ยวทางนี้บ้างทางนี้บ้างอ่ะ เดี๋ยว
จอดจอด ขอจอดด้วยนะจ๊ะ
บนสูงแล้วบนสูง ถูกใจน้องเมตตาเลยวันนี้แม่จ๋า มีกล้วยหวานๆมาให้น้องเมตตากินนะคะ แม่จ๋ามีกล้วยหวานๆฉ่ำๆมาให้กับน้องเมตตาได้กินนะคะ บอกเลยว่าอร่อยมากค่ะบอกเลย หวานมากกล้วยก็หวานหวานหวานค่ะ แม่หยิบให้ไม่ทันค่ะเพราะน้องกินเร็วมาก จ้าจ้าโอ้จ้า กินเร็วมากๆเลยแม่ป้อนไม่ทันเลยนะน้องชอบไหมคะกล้วยหวานๆแบบนี้นะเดี๋ยวแม่จะเอาแต่หวานๆแบบนี้ให้กินเนาะ
เบาหวาน
<laughs> อร่อยเลย จ้าจ้าจ้าโอ้มองมองมอง อู้ เก็บก่อนเก็บตัวก่อน
อือหือ
อ่ะบสูง เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมือฉันเยอะ
กำลังเลยนะน้อง อย่าทำอย่างนี้อีกนะ
หมดแล้วค่ะ คือเมตตานะคะกินเร็วมากเพราะว่ากล้วยมันหวานนะพี่ทุกคนแป๊บเดียวค่ะไม่ถึง3 นาทีนะเดี๋ยวเราไปป้อนพี่มหาเฮงกันต่อเลยแล้วกันเพราะพี่มหาเฮงก็อยากกินแล้วค่ะป้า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